นี่แม่กะเหลี่ยมหมดปีเลย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาโทรศัพท์มาให้พ่อนะคะเนื่องจากเราได้จากกิจกรรมคูบูต้านะคะ
เอาหรือไม่เอา
ขอบคุณพี่ๆทางคูบูต้ามากๆเลยค่ะ
ให้ใครหรือไม่ให้ใคร แม่บอกว่าจับไม่สันไม่ยาว
ไม่สัญญาอย่างไง
เอาหรือไม่เอา
เอาไอ้หนอ
อันนี้เครื่องนี้ประมาณมูลค่าหมื่นห้านะคะ อ่าซัมซุงเขาเรียกอะไรซัมซุงกาแล็กซี่ A ห้าห้าห้า G นะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวให้สัมผัสก่อนสัมผัสก่อนสัมผัสก่อน
โอ้มือดำ
อืม อืมมือดำก็สัมผัสได้ ปัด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 ลงมา
โอ้
ให้ปัดก่อน
ถ้าเป็นไหมนะเป็นไหมนะ
เออเป็นไหมนะ
โทรออกก็รับไม่ได้
อ้าวรับได้ สรุปแล้วพอเขาคิดว่าจะได้ใช้เครื่องนี้หรือเปล่าครับเออ
ต้องเอาเครื่องนี้มา
เธอจะจับไม่สันไม่ยาวไหมอันนี้ท่านจะยอมหรือไม่ยอม เดี๋ยว
ฉันยังไม่ได้ทำเครื่องหมายไปเลย
เดี๋ยวท่านจะยอมหรือไม่ยอม
ตอนนี้ยอมก่อน
ยอมใช่ไหมไหน
ใช่ อ่า
เราจะจับไม่สันไม่ยาวใช่ไหมเธอจะทำยังไงนี่นี่มีการมีการว่า
แม่
จับไม่สันไม่ยาวอ่า
แม่มีแผน
โอเค โอ้โหมีการอย่างนี้แม่กะเหลี่ยมหมดปีละแกเอ้ยอันนี้คือทำอะไรนี่
ทำเครื่องหมาย
ทำเครื่องใหม่อันนี้คือไม่สันได้หรือไม่ยาวได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ยาวได้ใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวต้องให้พ่อเห็น
อ๋ออย่าเพิ่งให้พ่อเห็น อ๋อ นี่ก็คือเครื่องหมาย
ถ้าว่าเขาหมักเขาเอาเครื่องหมาย
อันนี้นะคะ เครื่องหมายนะคะ อันนี้ไม้ยาวคนไหนได้ไม้ยาวคนนั้นได้นะคะ อันนี้ไม้สั้น
ประกาศว่าว่าประกาศว่าวัดหลวง
วัดดวงวัดดวงโอเคให้แม่ไปช่วยพ่อนะคะ
เอาวัดดวงวัดดวง
แล้วให้ให้แม่จับก่อนให้พ่อจับก่อน
ให้ให้พ่อจับก่อนไง
ให้พ่อจับก่อนเขาด่าก็ถือว่าดวงไว้อีกเลยเนาะ
เออโอเคไหม
เพราะตอนแม่จับก่อนแล้ว
เอาจับพร้อมกันไง
เออจับพร้อมกันจับไม่สั่นไม่ยาวเพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบฉลากจับ
อ่ะ
ว่าไงนะ
ฉลาก ให้ฉันจับก่อนหรือพี่จะจับก่อน
จับไม่ทันไม่ยาว
ใช่เออ
อ่ะ
ไม่จับซื้อเลย
โอ้
ว้าว
ไม่จับซื้อเอา
เสือ
ซื้อเอานี่
เออ
ไม่เอาไม่เอา
หรือพ่อมาเหนือพ่อมาเสือ
ไม่ได้ต้องซื้อ ไม่เอานี่ตังค์อ่ะ
พ่อมาเหนือ
เออเอาตังค์
อ่า
เออซื้อเลยนะนี่
เกินความคาดหมาย
อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะจับ
เอาจับไหม
ไม่จับเอาซื้อเลยเนาะจ่ายตังค์แล้วด้วย
อ้าว
เออ จ่ายตังค์แล้วเมื่อซิด
แม่บ้างว่าไงบ้างคะให้
เหลี่ยมก็เหลี่ยม
จ่ายตังค์แล้วเมื่อ
จับ
อันนี้มันไขมันแม่
ซิด
อันนั้นมาจับฉลากของลูกสาวจับ
เออ จ่าย อันนี้อันนี้ซื้อจ่ายตังค์แล้วเมื่อซิดเมื่อซิด
อันนี้มันมันแม่
พอรับตังค์แล้วได้ไงเอาตังค์มาคืน
อันนี้มันแม่
ยังไงดี
จับก่อนจับก่อนจับก่อนจับเลย
ได้ยังไงเนาะ
ยังไงดีอ่ะยังไงก็ต้องจับ
จับเลย ถ้าแกถ้าแกจับไม่ได้แกก็
และและละละโทรศัพท์เครื่องเก่ามาเตรียมไว้
ไม่ได้
เอาจับก่อนจับ
เออ
ซื้อแล้วเนาะ
ก่อน ไม่สั่นไม่ยากเอาจับก่อนเอา
เอาเอาเลย
เอาตาเอาไม่ยาวใช่ไหม
เอาเอาไม่ยาว
ใช่
เอาอันนี้แหละไม่ยาว อันนี้ยากกว่าอันนี้ยากกว่า
แม่
ฉันให้แกจับก่อนแล้วนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ในยาว
ซื้อแล้วเนาะ
ยังไงดี
ซื้อเลยเอาคนซื้อเลยดิ
สรุปแล้ว
ขี้โกงยังไง
นี่ก็
ซื้อดิ
ก็ว่า
ซื้อดิ
เอาต้องต้องเออซื้อแล้วจ่ายตังค์เลยด้วย รับตังค์เลยด้วย จะไม่ให้ได้ยังไง
เธอก็ใช้เครื่องเก่าไป เธอก็รับเคราะห์ไปนะ
โอ
จบข่าว้ค่ะ
จับก็จับได้ไม่สั่น
จบข่าว
โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของพ่อค่ะ เพราะว่าพ่อจับ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเครื่องนี้ก็ได้เครื่องใหม่กัน
เออ
แต่พอโทรไม่เป็น
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะคะคุณแม่
พ่อเปลี่ยน ยกไห้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้อฟิล์มอ่าติดฟิล์มแล้วก็ซื้อเคสให้พ่อนะคะมีการสั่งด้วย
เครื่องตรงเพลง
ที่พ่ออยู่ในนั้นเลย
อ่าโอเคยืนมาให้พร้อมซิมพออยู่ในืนี่
อ ม แม่เป็นไง หมดแล้วที่เตรียมมา
แม่หมดหวัง
หมดกัน
แม่อุตส่าห์ว่าทำทำเครื่องหมายว่าอย่างนี้จับก็แพ้แม่
ทำ โอ้โห
สรุปแล้ว
ชัดเลยนะ
สรุปแล้วกี่โกกี่
ขี้โกงชัดๆเลยแน่ก็ว่าอุตส่าห์จะโกงกันนะบาปกรรมตามสนองเนาะ
อืมจบแล้ว
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวไปทำแยกย้ายทำงานค่ะจบแล้วทริปนี้นะคะ